จังหวัดนครปฐมจัดกิจกรรมจิตอาสาเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร นายสุรศักดิ์เจริญสิริโชติผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนายกเหล่ากาชาดจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนจิตอาสาร่วมกิจกรรมจิตอาสารวมใจเทิดไท้สถาบันพระมหากษัตริย์ถวายพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตที่วัดบางช้างเหนือตำบลคลองใหม่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม กิจกรรมประกอบด้วยการจัดนิทรรศการรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเมื่อครั้งเสด็จทรงประกอบพิธีเททองหล่อพระประธานพระพุทธชินราชจำลองพระประธานอุโบสถวัดบางช้างเหนือเมื่อวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยสิบเก้า จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมได้นำจิตอาสาร่วมกันบรรจุทรายลงในกระสอบเพื่อนำแนวป้องกันน้ำจากแม่น้ำท่าจีนที่อาจเอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่ภายในวัดเนื่องจากในช่วงนี้ระดับน้ำในแม่น้ำท่าจีนมีปริมาณที่เพิ่มสูงขึ้นจากการบริหารจัดการน้ำต้นทางประกอบกับภาวะน้ำขึ้นน้ำลงนอกจากนี้ได้ร่วมกันทำความสะอาดและปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบวัดบางช้างเหนืออีกด้วย